Soll ich jetzt eine schöne Musik machen mit Clowns?
<laughs>
A happy day is
Wetter schön.
Ich muss jetzt durch. Dann geh doch sowieso. Down, time, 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 Hier, Giovanni. Das ist für.
Foto nicht immer Video machen. So wie Video, das ist ein Spaß.
Zwei kleine.
Teichhühner sind.
Das sind so kleine.
เป็ดเยอะมากๆเลยจ้าพี่น้อง <laughs> พามาเอาอาหารให้เป็ดเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งเป็ดเล่น
Jetzt noch nicht. Jetzt noch nicht. Aber wenn das
โอ้เป็ด สวยงามมากเลยนะจ๊ะ อากาศหนาว ข้างๆมันก็จะเป็นน้ำแข็งนะจ๊ะ ตรงกลางก็จะเป็นน้ำ หนาวแค่ไหนเป็ดก็ทนได้นะจ๊ะ
Komm mal, wir glauben, das Eis gibt.
<laughs>
Ich will die Tüte da.
เป็ดวิ่งกินขนมปัง <laughs> อืม เป็ดกำลัง วิ่ง แย่งกินกัน แย่งกันกินขนมปัง <laughs>
Okay.
เป็ดเห็นโทรศัพท์ปิดเลย บินเลยเมื่อกี้ มันตกใจ กินขนมปังกันอย่างสดอร่อยอร่อยอย่างสนุกสนานเลยนะจ๊ะ น้ำแข็งก็ น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งข้างๆแล้วนะจ๊ะ
So, Jonas, kannst du
Mein Brot ist doch.
โอ้เอาพันเซนโอ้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  เป็ดเยอะมากๆเลยจ้า
So, jetzt müssen wir von der Müll. So, dass die Kamera nicht ins Wasser fällt.
ขนมปังหมดแล้ว ขนมปังหมดแล้วกำลังจะเดินกลับแล้วจ้ะ
Okay.
ดอกไม้ ช่วงนี้ใบไม้เหลืองอลาม สวยงาม เดี๋ยวก็ พอ ใบไม้หล่นเมิดแล้ว เดี๋ยวก็จะมีหิมะ ขาวสวย ช่วงนี้ใบไม้มันก็เลยหล่นจ้ะ เริ่มจะหนาวแล้วจ้ะ หนักลิงหนักลิง หนักลิงปีเตอร์